ให้ อาหารปลานะครับตอนเย็นๆฟาร์มส.พัฒน์ทวีทรัพย์นะครับพันปลา นี่คือบ่อพันปลา ตะเพียน ตะเพียนไซส์ขนาดไซส์สามถึงห้าเซนนะครับ ให้อาหารปลาตอนเย็น ตะเพียนนะครับ มีเยอะนะครับปลาตะเพียนมีเยอะมากเลย ประมาณ ล้านตัว นะครับอยู่มีอยู่ประมาณ แปดบ่อนะครับ ก็กะว่ามีประมาณล้านตัว ไซส์สวยนะครับ บ่อติดกันอีกนะครับนี่คือปลาสร้อย สร้อยขาวหรือขาวสร้อยนะครับ นี่ก็มีอยู่ประมาณแสนแสนแสนตัว นะครับส.พัฒน์ทวีทรัพย์พันปลา นะครับ ให้อาหารปลาย่ำมือแรง นะครับพี่น้องครับอามา มา มาเกลือปลาย่ำแรง ปลาสร้อยขาวหรือขาวสร้อย สามถึงห้าเซนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบ่ใครเห็นดอกพี่น้องมันเหลี่ยม ไกลๆนะครับให้เห็นไกลๆ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ขาวสร้อย นี่ตะเพียน เรื่อยๆนะครับ อ้าวนี่ก็ตะเพียน นี่ครับเบอร์สอง นะครับตะเพียนตาสอง ตาสาม แล้วก็ตาสี่นะครับบ่อนี้ประมาณสามแสนตัวนะครับ อาหารยามมื้อแลง เดี๋ยวพอใครเห็นดอกพี่น้องมัน นั่นนะครับ ให้อาหารปลาตอนเย็นนะครับตอนย่ำแรกตอนเย็นๆ ปลาคุณภาพนะครับฟาร์มสอพัด วันนี้กะ อีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับก็แล้วขึ้นส่งลูกค้า นี่กับบ่อปลานะครับของสพัฒวิสัพพันปลา
ตัวสองบาทพ่อมีอยู่ดิ ผมวันเสาร์นะพ่อได้ได้ครับได้เดี๋ยวผมจะไปส่งปลาบ้าน ขนวนอยู่ครับเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าบ้านวันเสาร์นะพ่อเนาะ หาร้อยโตนะครับพ่อ ต้องหาอีกประมาณ